อุดน้ำยานะครับผม เปิดออกแล้วไม่มีน้ำยาเลย ต้องแวกลมออกซะก่อนนะครับ หลังจากที่เราใส่สอนเข้าไปนะครับผม รุ่นนี้ใช้แก๊สลนได้นะครับผม เพราะว่าเป็น หลังจากเราแวกลมเสร็จก็ขันตัวนี้ใส่น้ำยาเลยนะครับ สายเติมน้ำยานะครับ ขันใส่ถังน้ำยานะครับ ส่วนน้ำยาก็หนึ่งสามสี่ เอ นะครับผม ก็บรรจุเข้าไปเลยนะครับ ครับผม เปิดถังน้ำยาเลยนะครับ เปิดไปแล้วนะครับ แล้วก็เปิดบอลวาล์วตัวนี้นะครับผม แล้วก็เสียบปลั๊กไฟเลยนะครับ หลังจากเราแวกลมเสร็จก็ขันตัวนี้ใส่น้ำยาเลยนะ สายเติมน้ำยานะขันใส่ถังน้ำยานะครับ ส่วนน้ำยาก็หนึ่งสามสี่ เอ นะครับผม ก็บรรจุเข้าไปเลยนะครับ ครับผม เปิดถังน้ำยาเลยนะครับ เปิดไปแล้วนะครับ แล้วก็เปิดบอลวาล์วตัวนี้นะครับผม แล้วก็เสียบปลั๊กไฟเลยนะครับ เพียงพอนะครับผม ถ้าอยู่ตำแหน่งนี้ก็โอเคนะครับ ไปดูกระแสแอมป์กันเลยครับ ครับผม ศูนย์จุดเก้า นะครับผม ศูนย์จุดเก้า ถึง สิบ นับว่าโอเคนะครับผม ครับ น้ำยาสารทำความเย็นกำลังไหลหมุนเวียนนะครับผม ครับ เป็นท่อน้ำเย็นนะครับ ท่อน้ำแข็ง จะลงมารังผึ้งตัวนี้นะครับผม ตู้ของ แอล จี นะครับผม วิตามิน <laughs> โลโก้วิตามินนะครับผม ครับผมรุ่น ครับผม กระแสยังคงที่อยู่นะครับผม น้ำยาเข้าก็สังเกตผนังตู้นะครับผม มันจะมีความร้อนนะครับผม ทั้งสองด้านนะครับผม สำหรับ แอล จี นะครับผม ครับ จะร้อน ร้อนนี่คือตู้ทำงานปกตินะครับ ครับผม ลงมารังผึ้งด้านใต้นะครับผม คือวิดีโอนี้ของผมก็เสร็จสิ้นนะครับผม ระบบเติมน้ำยาของตู้เย็นสองประตูของ แอล จี นะครับผม เสร็จสิ้นแล้วนะครับผม ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างแวงครับผม